สวัสดีค่ะ สวัสดีนักธุรกิจทุกท่านนะคะ ที่เล็งเห็นโอกาสในการเปิดร้าน TikTok Shop นะคะ วันนี้ค่ะก้อยจะมาไขความลับนะคะสำหรับใครที่อยากมีร้าน TikTok Shop หรือ TikTok Seller เป็นของตัวเองนะคะ แต่มีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะคะ เหมือนของก้อยนะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ถึง 1,000 คน อันดับแรกนะคะ เราต้องแบ่งก่อนนะคะว่า TikTok มี 2 ประเภท นั่นก็คือ TikTok Seller และ TikTok Shop นะคะ TikTok Seller คือเราเปิดตัวเองเป็นร้านค้านะคะ สามารถให้คนอื่นมานำสินค้าของเราไปจำหน่ายได้ และอีกอย่างหนึ่งคือ TikTok Shop นั่นหมายความว่าเราเปิดเป็นพันธมิตรนะคะนำสินค้าของคนอื่นมาขายในช่องของเราเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่วันนี้ที่ก้อยจะมาสอนเปิดนั่นก็คือการเปิด TikTok Seller นะคะ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการเปิดร้านค้าเป็นของตัวเอง ง่ายๆเลยค่ะ วิธีแรกเข้า Play Store นะคะ หลังจากนั้นกดค้นหาค่ะทุกท่าน กดตรง TikTok Seller นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ ปล่อยให้ดาวน์โหลดและติดตั้งนะคะ แต่สำหรับใครที่มีแล้วของก้อยนี่เป็นเวอร์ชันเก่านะคะ ก็จะกดอัปเดตนะคะ เพื่อว่าจะให้เวอร์ชันเขาทันสมัย คือของก้อยมีอีกหนึ่งร้านค้าแล้ว แต่ที่ร้านค้าที่ทำให้ทุกท่านดูนี่ก็คือเป็นร้านค้าใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเจอหน้าแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือการลงทะเบียนค่ะ การลงทะเบียนมีลงทะเบียน 2 อย่างก็คือ ลงทะเบียนด้วย TikTok ของเรานะคะ คือบัญชีที่เราใช้อยู่แล้ว แล้วก็ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก้อยเลือกลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok นะคะ เพราะว่าง่ายที่สุดแล้วค่ะทุกท่าน แล้วก็กดเชื่อมโยงนะคะ อนุญาตให้เข้าถึงสิทธิ์นะคะ หลังจากนั้นหน้าก็จะลิงก์มาเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันอีกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ก็จะเพื่อว่าเราจะลิงก์กับบัญชีผู้ใช้อันนี้ใช่หรือเปล่านะ อันนี้ก็มีผู้ติดตามแค่ 66 คนนะคะ สามารถเพิ่มตะกร้าได้นะคะ อันนี้ก้อยทำไว้แล้วในอีก part หนึ่งนะ ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะคะ หลังจากเรากดยืนยัน กดเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะเด้งมาหน้านี้เพื่อความชัวร์นะ อ่ะ เด้งกลับคืนมานะคะ อนุญาตให้ใช้สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าก้อยทำแบบเรียลไทม์นะคะ ให้ทุกท่านได้ดูกันเลยว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะ ส่วนมากถ้าผูกกับบัญชี TikTok จะง่ายค่ะ หลังจากนั้น TikTok จะถามให้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะคะ อันนี้จำเป็นต้องเพิ่มนะคะ เอาเบอร์โทรที่เราใช้นะคะ ติดต่อง่ายที่สุด กดเพิ่มไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบค่ะจะส่งรหัส OTP นะคะ เข้าทางมือถือนะคะ หลังจากที่เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้รหัส OTP แล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะส่งมาลิงก์หน้านี้เลยนะคะ เราก็เลือกประเภทค่ะ เลือกประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ อย่าเพิ่งเป็นบริษัทนะคะ หลังจากนั้นระบบก็จะให้ตั้งชื่อร้านค่ะ ชื่อร้านอะไรอยากใส่อะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ อะไรใส่ได้หมดเลยนะคะ ระบบไม่มีคำต้องห้ามนะคะ แค่อย่าใส่จุดเครื่องหมายหรือว่าจุดไข่ปลาแค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็ผ่านหมดค่ะเพราะว่าที่ก้อยลองมาก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะยืนยันเอกสารค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อันนี้แนะนำว่าควรจะถ่ายแล้วก็เก็บไว้ในเครื่องก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นการง่ายต่อการอัปโหลดนะคะ ทีนี้ระบบนะคะก็จะ rerun AI ของ TikTok นี่เก่งมากนะทุกคน แค่โหลดเอกสารไปก็รู้แล้วว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร คือเราไม่ต้องมากรอกนะคะ แค่ดูจากรูปภาพนี่คือนางกรอกให้ครบถ้วนที อันนี้ยืนยันว่า AI เขาฉลาดมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กดยืนยันอีกทีค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ กับการเปิดร้าน TikTok Shop นะคะ อันนี้ 90% แล้วนะคะ รอสักพักนะคะ หลังจากรอยืนยันเอกสารแล้วนะคะทุกคน ทีนี้นะคะก็จะเด้งมาตรงที่ว่าหน้าของ VAT นะคะ ให้ติ๊กไปที่ว่าใช่ฉันใช้ลงทะเบียน VAT ไทยนะคะอย่าตกใจว่าฉันจะเอาเลข VAT ที่ไหนมาใส่ ง่ายๆนะคะ เอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยแหละค่ะ กรอกลงไปนะคะ 13 หลักค่ะ ง่ายๆนะคะ อย่าตกใจ เพราะทีแรกตอนก้อยทำก็แอบตกใจ หลังจากนั้นก็กดยืนยันค่ะ ส่งนะคะ เพิ่มที่อยู่นะคะ ระบบจะให้เพิ่มที่อยู่จัดส่งสินค้าหรือคลังสินค้านะคะ สินค้าอยู่ที่ไหน ผู้ส่งเป็นใคร ชื่อผู้ติดต่อที่เขาสามารถติดต่อเราได้นะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์แนะนำว่าให้เป็นเบอร์เดียวกับที่ลงทะเบียนไปนะคะ เพราะว่า AI อยากจะบอกว่า AI TikTok Shop เก่งมาก จริง เดี๋ยวไม่อยากจะให้AI สับสนนะคะ เพราะว่าเคยมีนะคะ เคยมีเคสที่ใช้เบอร์โทรไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ผ่านนะคะ สมัครไม่ผ่าน ณ ตอนนี้เราขอให้สมัครผ่าน ขอให้เปิดร้านก่อน ขอให้ AI อนุมัติของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อมูลทีหลังมันแก้ได้อยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเลือกนะคะ เลือกจังหวัดค่ะ ว่าเราอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็กดเลือกไปนะคะ เดี๋ยวนะ ส่วนของก้อยเดี๋ยวนะ ยังหาไม่เจอนะคะ เจอแล้ว แล้วก็ใส่ตำบล อำเภออะไรก็กรอกไปนะคะ อันนี้ไม่ยากค่ะ รหัสไปรษณีย์อันนี้ไม่ยากนะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้เลย เขาก็จะให้เพิ่มสินค้าภาพสินค้านะคะ ทั้งที่ดีควรจะมีข้อมูลสินค้านะคะ รองรับไว้ก่อน พอเปิดร้านอันดับแรกอันนี้ส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะทำตามก้อยค่ะ คือเดี๋ยวเราจะมีภาพสินค้านะคะ อยู่ในกลุ่มอยากจะให้ทุกคนโหลดและเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ เหมือนที่ก้อยกรอก เหตุผลทำไมต้องเหมือนที่ก้อยกรอก เพราะว่า1นะคะ AI จะจับในเรื่องของคำต้องห้ามค่ะ แล้วก็กฎ 13 ข้อของ TikTok ด้วยนะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้การเปิดร้านครั้งแรกนะคะ ผ่าน ดังนั้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะคะ ให้เลือกคอลลาเจนวาร์ปนะคะ ลงไปในร้านค้าก่อน อันนี้สามารถลบออกได้ทีหลังนะคะ คือก้อยอยากจะให้บัญชีของทุกท่านนะคะ ผ่านตั้งแต่ครั้งแรก เพราะว่าถ้าผ่านตั้งแต่ครั้งแรกใช่ไหมคะ AI ก็จะมองว่าเรามีความเขาเรียกว่ามีความเข้าใจในเรื่องของระบบอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามีคะแนนร้านค้าด้วยนะคะ เอาไว้วันหลังเดี๋ยวก้อยมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าคะแนนร้านค้าเป็นยังไง อันนี้คือกรอกตามที่ก้อย พิมพ์ไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวาร์ปคอลลาเจน คือมีลูกค้าหลายท่านบอกมาทางหลังไมค์นะคะ ว่าทำไมกรอกข้อมูลหรือว่าลงผลิตภัณฑ์แล้วไม่ผ่าน มันมี detail เล็กๆน้อยๆที่ AI จับค่ะ อยากจะบอกว่า AI ยังย้ำนะคะ ยังย้ำเหมือนเดิมว่า AI TikTok โคตรฉลาด ขอใช้คำว่าโคตรฉลาดจริงๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สินค้าแรกของทุกท่านที่เปิดร้านนะคะ ผ่าน เพราะมันจะ กระทบถึงคะแนนร้านค้านะคะ ถ้าคะแนนร้านค้าดี เราก็จะมีฟีดวิ่งที่ดี แล้วก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างที่ตามมา เดี๋ยววันหลังนะคะ <laughs> จะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกท่านสามารถกรอกข้อมูลตามที่ก้อย พิมพ์นี้ได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอย.แบรนด์น้ำหนัก แล้วก็ กลุ่มประเภทสินค้านะคะ ถ้ามันเร็วไปไม่เป็นไรค่ะ ทักถามมาในแชทได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มปิดอยู่แล้ว ติดตรงไหนบอกได้นะคะ อยากจะให้ ทุกท่านเปิดร้านได้อย่างฉลุยและชิวไปเลยนะคะ ใครที่มีสินค้าเป็นของตัวเองก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หลังจากลงสินค้าแล้วเปิดร้านค้าได้ คุณก็สามารถนำสินค้าของคุณนะคะมาลงได้นะคะ หรือคุณไม่พอใจว่าเอ้ย ไม่ไหวว่าฉันไม่อยากได้วาร์ปอยู่ใน ร้านค้าของเรา คุณก็สามารถลบได้ทีหลังค่ะ แต่ก้อยก็ยังย้ำจุดประสงค์เดิมนะคะ ว่าอยากให้ทุกท่านเปิดร้านผ่านนะคะ ครั้งแรกอยากจะให้ผ่าน เพราะว่ามันส่งผลกระทบถึง ร้านค้าของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ข้อมูลรายละเอียดคุณประโยชน์นะคะ เพราะว่าคือก้อยจะมานั่งจี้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 แต่ละข้อ คือก้อยไม่รู้ว่าทุกท่านมีสินค้าเหมือนกันไหมแต่ละประเภทอะไรยังไง เพราะว่า สินค้าแต่ละอย่างดีเทลมันไม่เหมือนกัน แล้วก็เขาเรียกว่า ข้อมูลในการเรื่องของผ่าน AI มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นอยากจะให้ ทำเป็น pattern เดียวกันไปก่อนเนาะลงแบบอันเดียวไปก่อน หลังจากนั้นถ้าร้านค้าผ่านนะคะ ก็สามารถลงสินค้าตัวอื่นของ ทุกท่านไปได้นะคะ อันนี้กรอกข้อมูลนะคะ ก็ดูตามนี้เลยค่ะ ไม่ทันตรงไหนทักแชทมาได้นะคะ คุยได้นะคะในกลุ่ม เรามีแอดมินดูแลตลอดนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราเพิ่มเสร็จนะรอสักพักนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ นี่วาร์ปคอลลาเจนนะคะ ลงขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ AI เปิดการมองเห็นแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ อยากให้ทุกท่านลองทำตามดูนะคะ ถ้าติดอะไรตรงไหน เฮ้ย ตรงนี้ไม่ทัน ตรงนั้นไม่ทัน หรือมีข้อสงสัยอะไร พิมพ์ไว้ในกลุ่มได้นะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะคะ ย้ำอีกครั้งอยากให้ทุกท่านเปิดร้านผ่านตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ